มาไม่รอช้าวันนี้ลุย Dreams of Macau กันนะครับท่านผู้ชมฮะวันนี้จัดมาทุน 1,800 นะครับ ขอบสล็อตพาเล่นพามันอีกแล้ววันนี้จะจัด bet สูงสักทีนึงนะฮะ1,800 bet 80ก่อนแล้วกันครับ ยังไม่อยากเปิดสูงนะเดี๋ยวจะหมดซะก่อน นะครับเปิดโบแล้วกดโชว์กระบวนท่ารอดูแล้วกันงานนี้ จะได้ลุ้นอะไรบ้างนะครับกับเกมมาเก๊าวันนี้นะฮะ กดไปสัก5ที10ทีนะครับ เช่น limit การกดของเรานะครับ ก็5ทีไม่เข้าเอาให้ถึง10ทีนะครับ อย่างน้อยเนี่ยมาใน10ทีจะลงมาสัก1ทีเนี่ยรู้เรื่องแน่นอนนะ มาสักหลุมนึงเถอะได้มึนเลยล่ะงานนี้ ไปไปครับ ไปไปแล้วตอนนี้อยู่ยังไง โอ้โห มาแล้วมาแล้วเรียงลงมาหน่อย เรียงหน่อยอร่อยแน่4,000มาแล้วครับโอ้โหไหลนอกไปครับ80ครับ นี่อ่ะมาแล้วมาจนได้นะครับแหมใครสายตรงสายตามอย่าลืมอย่ารอช้าเลยนะครับกับมาเก๊าค่าย pg วันนี้นะฮะ โอ้โห แม่ของแท้แน่นอน 16,000ฮะ แป๊บเดียวเท่านั้นนะ ขึ้น bet ต่อได้นะครับถ้าแบบนี้แล้วก็ไม่กลัวแล้วฮะ bet 100จะรออะไร ลุยต่อเลย ไปเลยครับ สมัครฟรีนะฮะท่านผู้ชมฮะใครจะเล่นจะตามนะครับ มาอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับนะครับพี่ก็อยู่ที่นี่ทุกวันแหละฮะ เล่นเกมไปเรื่อยเปื่อยนะครับใช้เทคนิคเล่นง่ายๆที่ผมเล่นแบบนี้เลยนะครับใครที่สายดูสายตามของผมเนี่ยรู้อยู่แล้วนะฮะ ทุกคลิปก็จะเล่นแบบสไตล์นี้อยู่แล้วครับไม่กด10ทีก็ auto นี่แหละมีดีแน่นอนนะ <laughs> นี่อ่ะมาอีกแล้ว bet 100มาแล้วครับถึงฮะเนี่ยของมันแรง นะครับ ของแรงจริง โหแล้วไหลดีมาก อาจารย์เลยหาเกมเล่นกันอยู่ก็เกมนี้ก็ได้นะครับตัวเลือกหนึ่งนะครับ จัดกันได้นะครับท่านผู้ชมฮะ ทิ้งท้ายให้สวยๆงามๆ 16,335 นี่แหละปิดสวยนะครับ 33,000นะวันนี้ฝากไว้แล้วกันนะครับกับ Dreams of Macau นะครับจัดกันได้เลยนะครับใครชอบสไตล์นี้อย่าลืมนะการกด Subscribe กดติดตามกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปมันๆรอบหน้านะครับเจอกันใหม่พีหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดี